สวัสดีค่ะย่าโชย ชาแนลนะคะ วันนี้มา วังไทรมาบ้าน แม่ลำดวน ดูหลานมีเต็นท์ด้วย นอนเต็นท์เมื่อคืนนอนเต็นท์กัน ตอนนี้ก็กำลังปิ้ง ปลานะคะ เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนเหรอคะ
ปลาช่อนอบเกลือ
ปลาช่อนอบเกลือ
ปลาช่อน
ปลาช่อนนี้มาจากสระใช่ไหมไม่ได้ซื้อเนาะ มาจากสระแม่ลำดวนน่ะ มาจากสระมินิอีกตัวนึง ตัวนึงก็เป็นโลเนาะ ก็พี่ๆน้องๆมากัน น้องมาจากสระบุรีมั่งอะไรบ้างมีดอกกุหลาบสวยไหม มีดอกกุหลาบสวยด้วยในบ้าน มีสีแดงอันนั้นออกชมพู ทำอะไรคะ
อ๋อ ไอ้ทำเครื่อง ปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูเหรอ
น้ำจิ้มปลาดุกฟู
น้ำจิ้มปลาดุกฟูมีหลายอย่าง อันนี้แม่จำเป็นคนปิ้งปลา
ไปถ่ายของโชคแล้วไง
ยังไม่ได้ไปถ่ายของโชคเลย
โชคกำลังทอด
โอ้ยังไม่มืดเลยข้าวเต็นแล้ว น้ำมนต์ เดี๋ยว มีต้นไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกต้นอะไรนะผักขยงผักอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อรชุน น้องสาว น้องสาวนี่น้องสะใภ้เตรียมเครื่อง อ๋อเขามีไอ้นี่น้ำอันนี้ใส่ด้วยไงใส่ล้างปลาเหรอเอามาล้างปลาใช่ไหม ไม่ได้มากินนะคะ เรากินแต่โค้กกัน เดี๋ยวไปดูหลานก่อนทำ ยำปลาดุกฟูน้ำปิ้ง น้ำปิ้ง
สวัสดีค่ะ
น้ำปิ้ง
ไวไฟรหัสให้
เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เตรียมหลานเตรียมทำ
087
โอ้มืดจังเลย ยำปลาดุกฟู
8986
นี่ทำน้ำจิ้มไปแล้วนะคะ โชคนี่น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มโอ้โห ที่ว่าจะห่ออันนั้นน่ะเหรอห่อหมี่เหรอ กินกับปลานั่นใช่ไหม นี่เตรียม
น้องปิงจะชาร์จเปล่าชาร์จ
หลานชายจะทำยำปลาดุกฟู ปลาไม่ได้ซื้อเขาเลยสูบสระทั้งสองสระเลย หลานโชคจะทำกับข้าวเก่ง
ชกทำอะไร
ยำปลาดุกฟูทอดปลาดุก
อ๋อ
มีแต่เนื้อ
ปลาดุกฟูเราคิดว่า
จะมีปลาหลายเลยปลาหลาย
ปลาเห็ด
ที่สูบสระมาจะเยอะเลยปลา ช่อน เต็มเลยปลาเต็มเลย ก็เอามากินกันไม่ได้ขายเลย นี่ก็ครัวบนบ้าน ครัวพ่อถ้ามาปิ้งปลาก็อยู่กันบนนี้บ้าง ปีนึงก็จะมารวมกันทีปีนี้จะมาโอ้ ทอดกำลังเดือดเลย ปลาเอามานึ่งก่อนใช่ไหมนึ่งแล้วก็ลอกเนื้อปลาแล้วก็เอามาทอด ทำแบบบ้านๆหลานชายอายุ20 กว่าทำกับข้าวเก่ง
โทรไม่เข้า ฮะ ไม่เข้า Wi-Fi ไม่เข้า
ไฟไม่เข้าเหรอ มีน้ำยา
ไม่เข้าเลยก็เบอร์พ่อ
นี่น้ำยาค่ะทำน้ำยาไว้น้ำยาปลา
อย่านึก
กับข้าวเยอะนะเนี่ยทำ
โยกปรับตรงนี้ป่ะ
จะมืดมืดหน่อย
โยก ปรับตรงนี้ป่ะ
น้ำปิงไม่ไลฟ์สดให้ย่ามึงเลือกน้ำปิงเนี่ย น้ำปิงอยู่กับปู่เลย
แล้วเป็นไปได้ส่วนยากครับ ไป
น้ำปิงทำอะไรเป็นมั่งนะ
ไปส่วนยาก
ผมยุ่งเลยน้ำปิงอะ
ไปดู
น้ำปิงเล่นแต่โทรศัพท์แล้ว มาดูเขาปิ้งปลาลูกน้ำปิงปลาตัวใหญ่มาดูสิ
ไปไล่สดยาก
มาดูยายปิ้งปลามาดูเร็ว
ไปเข้ากล้องเขาไปเร็วเร็ว หัวฮือห้ามากเลย
3 ตัว
ยังมีอีกเดี๋ยวก็บอกนะ
ยังมีอีก มีอีกไม่พอก็มีอีกเยอะเลย คุณยายจำปิ้ง ตัวนึงก็โลเนี่ยเนาะเป็นโลโลกว่า
โลกว่า
โลกว่า
เนี่ยตัวนี้โลกว่า
ตัวนี้โลกว่า
ตัวนี้ประมาณโลนึง
ตัวอ้วนตัวใหญ่
ได้มาหลายตัวค่ะ
เยอะ
ใหญ่อย่างเงี้ยนะ
ใหญ่ๆเงี้ยมีหลายตัวเนาะ
มี
ขนาดเอาไปวันนั้นก็เอาไป
ทำห่อหมกเนาะ
นึ่งไป นึ่งห่อหมกยังไม่ได้ทำมันเนี่ยเนาะ วันนั้นก็นึ่งไปให้เอที่นู่นนะ2 ตัวป้าแมวนึ่งให้ คนนี้นอนแล้วยังไม่มืดแล้วนอนแล้ว เดี๋ยวดูดอกไม้ตาชั้นปลูกดอกไม้ไว้เต็มเลย เขาเรียกต้นอะไรมั้งยายเบลล่า นี่ต้นอะไร สาวน้อยปะแป้ง อันนั้นเรียกไม่ถูก <laughs> อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งนั่นเนี่ย ของพ่อมีตั้งแต่ดั้งเดิม เดี๋ยวพาไปดูต้นตรงนี้บ้านน้องชาย ก็เรียกอะไรนะต้น กระเช้าสวรรค์ จะเป็นห้อยๆอย่างเงี้ยค่ะต้นอย่างนี้แล้วก็ห้อยลงมา เป็นห้อยกระเช้าสวรรค์ อันนี้ต้นอะไรนะ ก็เรียกต้นอะไรนะ มีเหมือนนกนะเรียกไม่ถูก นี่ต้นอะไรสวยดีนะเนี่ย บ้านน้องสะใภ้ก็จะเย็บผ้าวันนี้ก็จะบอกหยุด2 วัน นี่ดอกอะไรนะใบอะไรนะสวยจัง เตรียมแล้ว เขาดาวกันที่นี่พี่น้อง ยังจะมาจากเพชรบูรณ์อีกกำลังเดินทางมาอีก3 คน ค่ะย่าโชยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ